สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องๆครับ ทุกวันนี้เนี่ยหนุ่มๆอย่างพี่มันลำบากใจมากนะครับ เวลามองสาวๆเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยนะครับ
ทำไมล่ะคะ
นี่ไงเรื่องของ วิวัฒนาการของเครื่องสำอางครับ
ค่ะ
สาวๆเนี่ยโป๊ะเล็กโป๊ะน้อยใส่บิ๊กอายหน่อยๆจากอาซิมดีๆกลายเป็นนางฟ้าเลยเอาให้หลงจ้อง
เรื่องอย่างนี้มันแต่งกันได้ค่ะ แล้วคุณผู้หญิงก็ไม่ยอมกันด้วยเรื่องของความสวยความงามนะคะ ตอนนี้เราไปชมไฮไลท์ที่น่าสนใจของชูรักชูรสของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
รางวัลรายการส่งเสริมสุขภาพมณีเมฆหลาดีเด่นอย่างที่คุณเจนนี่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้แก่รายการ ชูรักชูรสทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ
ยินดีด้วยค่ะ รายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่
ในงานประกาศรางวัลเมขลาที่ผ่านมา ชูรักชูรสได้รับรางวัลมณีเมขลา สาขารายการส่งเสริมสุขภาพดีเด่นยอดนิยมมาครองด้วยค่ะ และทีมงานชูรักชูรสยังคงเดินหน้าเติมเต็มสาระเรื่องรัก สุขภาพ สุขเพศให้กับทุกเพศทุกวัยได้อย่างเต็มอิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอนค่ะ
แม่เคนนี่ใส่เหมือนตุ๊ดเหรอครับ
ไม่ครับผมว่าพวกนี้เขานิสัยเหมือนแม่เหมือนผู้หญิงที่แบบเจ้าอารมณ์ครับเวลาแบบพ่อมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะแบบอารมณ์เสียใส่มากครับ
อ๋อ
ตั้งครรภ์ได้ 20 สัปดาห์ค่ะ ประมาณ 5 เดือนนะคะ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยในช่วงตั้งครรภ์เพราะว่าไม่กล้า และแปลกค่ะคุณหมอตรงที่ว่าเวลานอนหลับบางคืนจะรู้สึกเหมือนถึงจุดสุดยอดเป็นประจำ
รักเลือกได้ของน้องๆ โรงเรียนศรีราชาวันนี้จะเป็นยังไง มาฟังโพลที่เราจะสำรวจกันในวันนี้จากคู่หูชูรักชูรสกันเลยค่ะ
คิดว่าเพศที่ 3 มีอารมณ์รุนแรง จริงหรือว่าไม่จริงค่ะ
โอ้
แหมไปเราไปกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวเนี้ยอื้อหือไปมองเขาทำไมล่ะหืม ต้องขู่จังเลย ตัวนี้มาได้ไงเนี่ยอย่าไปมองสินะ ไม่เอา
เพศที่สามอารมณ์รุนแรงกว่าจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริงค่ะ
รุนแรงกว่าครับ
ไม่จริงหรอก
เพื่อนเราที่เป็นเกย์เป็นยังไงครับ
เหมือนเขาแบบ อารมณ์รุนแรงนะครับเขาจะรุนแรงกับแฟนเขาแบบเวลาแฟนเขาแบบ นอกใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาบ่นมาแบบจะทำร้ายอะไรประมาณนี้ครับ
เขารุนแรงไงครับ
ไม่ใช่เรื่องเพศนะครับพี่
ครับโอ้ย เกือบน่าสนใจ
เขาชอบด่าครับ
เขาชอบด่าเลยครับ
ต่อว่าผมว่าเขานิสัยเหมือนแม่ผมเลย
แม่เคนนิสัยเหมือนตุ๊ดเหรอครับ
ไม่ครับผมว่าพวกนี้เขานิสัยเหมือนแม่เหมือนผู้หญิงที่แบบเจ้าอารมณ์ครับเวลาแบบพ่อมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะแบบอารมณ์เสียใส่มากครับ
อ๋อ พวกทอมดี้เนี่ยเขาจะแบบมีอารมณ์รุนแรงเปล่าตัว
รุนแรงค่ะ
รุนแรงคะ เราเคยรู้จักทอมไหม
จะค่ะเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิทเลยคะ เวลาเขาหึงหวงเขาแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ยังไงคะ
มีแต่แฟนของเขาอะค่ะคือว่าเขาเลิกกันแล้วเขาก็กรีดแขนแล้วก็เขียนจดหมายมาเป็นคำพูดนะคะ
กรีดแขนแล้วใช้เลือดเขียน
กรีดแขนแล้วก็ใช้เลือดเขียนนะคะ
โอ้โห นี่อันตราย นี่ควรจะปรึกษาหมอด่วนเลยนะคะ แฟนทอมอะอารมณ์รุนแรงกว่าคนปกติไหม
ก็รุนแรง
อะไรรุนแรงครับเพื่อนๆถามอะไรรุนแรง
แบบโมโหแล้วชอบใช้กำลัง
ใช้กำลังกับหนูด้วยเหรอ
ไม่ใช่
โอ้จอร์จเขาทำอะไรหนูบ้าง
ไม่เคยโดน
ไม่เคยโดน ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ค่อยๆตะล่อมไปเอง เดี๋ยวไก่ตื่นหมด เขาทำอะไรกับหนูบ้าง เขาทำอะไรกับหนู พวกนี้จะหึงมากหรือเปล่า
ก็หึงแรง
และอย่างนี้ทำไมเรายังชอบทอมอยู่อ่ะ
ก็ไม่ชอบผู้ชาย
ไม่ชอบผู้ชายเหรอ
น้องๆ request มา
ครับ
น้องกมลภพหรือว่าน้องนัท
เขามีสองอย่างในร่างเดียวกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะผู้ชายผู้ชาย
พี่กำลังหาเรียกว่าบทสรุปอยู่ว่าเพศที่สามเนี่ยมีอารมณ์รุนแรงกว่าคนทั่วไปจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงเหรอครับทำไมครับเรามีเพื่อนที่เป็นทางนั้นไหม
มีครับ
มีเหรอครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมากับเพื่อนๆเราเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ฟาดกันเลย
พี่ได้ยินว่าเรามีเพื่อนเป็นทอมใช่ไหม แล้วก็เพื่อนทอมเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความรุนแรงเขาก็เป็นปกติดีใช่ไหมครับ
เขาเป็นปกติอะค่ะเขาไม่ได้แบบว่ามาทุบเรามาตีเรามาจะฆ่าเราอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รุนแรงอะค่ะ
อ๋อเขาไม่รุนแรงเลยปกติหมดเลย
ปกติหมดเลย
นุ่มนวลด้วยซ้ำ
ใช่
อ๋อ เรามีเพื่อนเป็นพวกเป็น เก้งกวางไหมครับ
มีทุกเพศอะค่ะ
มีทุกเพศเลยเหรอครับ โอ้แล้วเพื่อนเก้งกวางนี่อารมณ์รุนแรงไหม
ก็ไม่ค่ะเขาคือถ้าเกิดว่าเขาเป็นเก้งกวางจริงๆเขาก็จะมีจิตใจที่แบบอ่อนโยนกับผู้ชายปกติแหละ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วออกแนวนุ่มนวลกว่าด้วยซ้ำเหรอ
ใช่
เอาล่ะใครที่คิดว่าเพศที่ 3 มีอารมณ์รุนแรงจริงๆยกมือขึ้นค่ะ
เพศที่ 3อารมณ์รุนแรงยกมือนะครับยกมือ
อารมณ์รุนแรง และใครที่คิดว่าเพศที่ 3 มีอารมณ์รุนแรงไม่จริงยกมือขึ้นค่ะ
ผลโพลครั้งนี้ของน้องๆ โรงเรียนศรีราชาออกมาทิ้งห่างเลยทีเดียวนะคะเนี่ย เพราะเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเพศที่ 3 รักรุนแรงถึง 80.95% มีเพียงส่วนน้อย 19.05% เท่านั้น ที่ยืนยันว่าเพศที่ 3 รักไม่รุนแรง ความจริงจะตรงกับผลโพลหรือไม่ ไปฟังจาก Love Tutor อย่างคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์กันเลยค่ะ
น้องๆครับอยากจะเตือนทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยว่าเราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร แต่ปัญหาเรื่องข้อมูลข่าวสารก็คือทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะออกเสียง แล้วเรามักจะเชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงสวรรค์ นะครับถ้าเกิดเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยไอ้ผลที่ออกมาจะผิดพลาดไหมครับ
พลาดแน่นอนครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนอื่นก็คือจะต้องตอบน้องก่อนเลยว่าคนที่เขาเป็นเพศทางเลือกเขาใช้คำว่าเพศทางเลือกแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ เขาเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเหมือนพวกน้องๆนี่แหละ เพียงแต่ว่าเรื่องที่เขามีพฤติกรรมที่ไม่ได้เหมือนกับพวกเราหรือที่เราเขียนเอาไว้ก็คือพฤติกรรมของรสนิยมทางเพศ คือรสนิยมทางเพศของเขาไม่ได้เหมือนอยู่ในตำราที่ผู้ชายจะต้องรักผู้หญิงแต่เขาเป็นคนที่รักเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นในทางจิตวิทยาแล้วนะครับ ถือว่าเขามีสภาพจิตใจปกตินะครับขณะเดียวกันเราจะต้องนั่งมองเห็นว่าภาพที่เห็นคือภาพตอนที่เขาท้อแท้ภาพตอนที่เขาดุร้ายภาพตอนที่เขาผิดหวังและเขาทำร้ายคนที่เขาทำให้เขาผิดหวัง น้องๆจะต้องรู้ครับว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเวลาเกิดความผิดหวังก็มีพฤติกรรมแบบนั้นในความรุนแรงระดับเดียวกันครับ เพียงแต่มันไม่เป็นข่าวถ้าผู้ชายผู้หญิงตบตีกันเดินไปหาตำรวจตำรวจบอกไม่ต้องทำอะไรเป็นเรื่องของผัวเมียครับ แต่ถ้าเกิดพวกนั้นตบตีกันลงข่าวหน้าหนึ่งครับ
อ๋อถ้าเกิดเพศทางเลือก
เพราะนั้นเราจึงต้องรู้เอาไว้ว่าในความเป็นจริงก็คือ พวกเขาหรือพวกเธอก็คือคนธรรมดาเท่านั้นเองมีผิดหวังมีเสียใจมีรักมีชอบมีโกรธมีเกลียดแล้วก็มียินดีมีความสุข ถ้าเกิดมองแบบธรรมดาก็จะรู้ว่านี่ก็คือมนุษย์ครับ
ทุกเพศก็มีอารมณ์ได้เหมือนกันหมด แต่ว่าที่น้องๆบอกมาว่า เอ๊ะมันจริงเนี่ยสงสัยคงจะเป็นว่าเราไปจับสังเกตไปจับตาดูเขาเยอะไปหน่อยอะไรอย่างนี้ด้วย
และอีกอย่างเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่รักชอบผู้ชายมันมากขึ้น
ครับ
ส่วนผู้หญิงที่รักชอบผู้หญิงมันก็มากขึ้นถามทำไมมากขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ต้องตอบผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นแฟชั่นนะ
ครับ อ๋อ
พอมันเป็นแฟชั่น มันก็เลยเห็นเยอะอ่ะเหมือนผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยปกติผมเป็นหมอรักษามีลูกยากนะครับอัตราที่หมอรักษามีลูกยากเนี่ยผลที่ได้มันเท่าๆกันทุกคนอ่ะ
ครับ
แต่สมมติว่าคนหนึ่งรักษาอยู่100คู่แล้วตั้งครรภ์20คู่ นะครับก็อีกคนหนึ่งรักษาอยู่10คู่แล้วตั้งครรภ์2คู่ที่จริง2คนฝีมือเท่ากันจริงไหมแต่เราจะบอกหมอคนแรกโคตรเก่งเลย
อ๋อจริง
เพราะตั้งท้องได้ตั้ง20คนแต่ลืมไปไม่ตั้งท้องตั้ง80ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลามองพวกนี้มองน้องๆต้องมองตามที่เขาเรียกว่าอัตราอย่ามองที่จำนวน ปัจจุบันที่เราผิดพลาดเพราะเรามองที่จำนวนเราไม่ได้มองที่อัตรานะครับ
ชัดเจนละเอียดยิบทุกสัปดาห์
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้องๆคนเก่งของเราทุกคนจากโรงเรียนศรีราชาด้วยค่ะ ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันแน่นอนกับติวรักเต็มร้อยค่ะ
เจอกัน
ตั้งครรภ์ได้ 20 สัปดาห์ค่ะ ประมาณ 5 เดือนนะคะ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยในช่วงตั้งครรภ์เพราะว่าไม่กล้า และแปลกค่ะคุณหมอตรงที่ว่าเวลานอนหลับบางคืนจะรู้สึกเหมือนถึงจุดสุดยอดเป็นประจำ ติวรักเต็มร้อยในคืนนี้นะคะ จะเปิดพื้นที่เคลียร์ทุกๆปัญหาให้กับคุณผู้หญิงอย่างเราๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ท่านเป็นสูตินรีแพทย์ที่ใจดีแล้วก็ตอบคำถามได้เคลียร์ทุกๆประเด็นเลยนะคะ มาอยู่กับเราแล้วด้วยค่ะ
คุณหมอชัญวลีศรีสุโขนั่นเองสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะสวัสดีค่ะน้องโน้ตค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สำหรับตอนนี้ก็มีหนึ่งสายทางบ้านนะครับ standby เรียบร้อยแล้วชีคนนี้ก็ร้อนอกร้อนใจมาพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับคุณเนยสวัสดีด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีเนยอยากจะปรึกษาคุณหมอค่ะเกี่ยวกับผ้าอนามัยเนยเป็นคนที่ชอบใส่ผ้าอนามัยแบบสอดมากแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทุกๆครั้งเนี่ยเวลาเราจะถอดอ่ะเนยก็จะดึงมันออกได้ทุกๆครั้งแต่คราวนี้มันมีปัญหาอยู่ครั้งหนึ่งตรงที่ว่าเนยไม่สามารถเอามันออกได้หามันไม่เจออะค่ะไม่รู้ว่า
อ๋อ
มันหลุดเข้าไปข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกังวลใจค่ะว่ามันสามารถหลุดเข้าไปได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับช่องคลอดของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอ้มันหลุดเข้าไปได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะค่ะ จริงๆแล้วก็คือช่องคลอดของผู้หญิงเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นเหมือนกับกระบอกสูบนะคะเหมือนกระบอก
ค่ะทรงกระบอกยาวๆ
ทรงกระบอกแต่ว่าด้านหลังมันลึกกว่าด้านหน้า
ค่ะ อืม
คือจะมีปากมดลูกยื่นออกมาทีนี้ด้านหลังจะลึกกว่าเวลาสอดส่วนใหญ่ก็จะสอดเข้าไปด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
ต้องสอดลึกเข้าไปเยอะไหมครับ
ก็สอดจนชนปากมดลูกแล้วดันไปข้างหลังนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะดูด น้ำประจำเดือนออกมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้บางทีเนี่ยสายเชือกเนี่ยมันม้วนเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ไปพองข้างในเอาออกไม่ได้
อืม
นะคะฉะนั้นถ้าเราสงสัยว่าผ้าอนามัยหลุดเข้าไปก็ไปพบแพทย์นะคะจริงๆไม่ต้องแพทย์ก็ได้เจ้าที่อนามัยเจ้าที่ชุมชนพยาบาลก็ได้นะคะใ
ครับ
ค่ะ
ห้เขาดูนะคะถ้าเราสามารถเอาออกเองได้ก็คือเอามือเข้าไปล้วงควักออกมา
ค่ะ
แต่บางทีก็ล้วงไม่ชำนาญนะคะก็ไปตรวจดูแล้วก็เอาออกมา ฉะนั้นสายมันหลุดเข้าไปข้างในไม่เป็นไร
ของคุณเนยนี่หลุดมานานหรือยังคะแล้วก็ได้ไปตรวจพบสูตินรีแพทย์หรือยังเอ่ย
ยังไม่ได้ไปอะค่ะก็หลุดมาหลายวันแล้วนะแต่แบบมันก็มีความรู้สึกปกติแต่ว่าล้วงแล้วมันหาไม่เจออะ
ใช่แต่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันหลุดเข้าไปหรือว่ามันหลุดตอนที่เราทำกิจกรรมตอนเราเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ออกมา ใช่ค่ะ
มันหลุดออกมาง่ายไหมครับ
ก็เลย
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หลุดง่ายแต่ก็มีค่ะโดยเฉพาะคนที่สอดไม่ลึก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะสอดเข้าไปกึ่งๆกลางๆอาจจะหลุดออกมาได้บ้างนะคะและประมาณ30ปีก่อนนะคะผ้าอนามัยแบบสอดนี่มีคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อยู่อเมริกา
ฮะ
สอดแล้วลืม
โอ
โอ้้
ค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
สอดแล้วลืมพอลืมปุ๊บ หลังจากที่สอดเกิน24ชั่วโมงพวกนี้ก็จะมีเลือด นะคะ
สกปรก
มีเชื้อโรคเข้าไปปรากฏว่าช่องคลอดมีแผลปุ๊บเชื้อโรคเข้าไปในแผล
ค่ะ
อืม
เข้าไปในกระแสเลือดเกิดการช็อกขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
โอ
คะเรียก้ว่า ติดเชื้อทางกระแสเลือด
ค่ะ
เอ อ
Toxic Shock Syndrome เสียชีวิตค่ะ
เหรอครับ
โอ
อันนี้ก็เป็น้เรื่องที่เตือนกันมาก
ค่ะ
อืม
นักศึกษาแพทย์สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ก็จะเตือนกันมากว่าผ้าอนามัยแบบสอดเธออย่าลืมไว้นะ
24 ชั่วโมงเห็นผลเลยครับมีกลิ่นเลย
24 ชั่วโมงก็ดมดูเลยค่ะกลิ่นมาเลย
อ๋อกลิ่นมานี่คือค้างอยู่ข้างในแต่ถ้า
ค่ะ
ค้างอยู่ข้างใน
เกิดไม่มีกลิ่นเนี่ยไม่น่าจะมี
ใช่แต่ว่า
แต่ต้องให้คุณหมอดู
ใช่ค่ะเพราะถ้าค้างข้างในนี่โอกาสที่จะอักเสบติดเชื้อจะสูงและทำให้ปากมดลูกเป็นแผลได้
แล้วก็เข้ากระแสเลือดได้ โอ
ปากมดลูกอักเส้บได้นะคะ
ดูแลช่องคลอดนะคะไม่ใช่ที่ฝากของที่เก็บของนะห้ามมีอะไรตกค้างอยู่ใน
ครับ
โอ้ค่ะใช่ค่ะและจริงๆช่องคลอดนี่เก็บของได้เยอะนะคะเก็บได้
นั้น อ่า
อืม
เป็นลิตรๆเลย
เหรอฮะ
ว้าว
ใช่ค่ะไม่ใช่เก็บได้น้อยๆแต่ไม่ใช่ที่เก็บของนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะไปตรวจเช็คนะคุณเนยนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณเนย
ครับสวัสดีครับ
คลี่คลายปัญหาหนักอกหนักใจปัญหาแรกกันไปแล้วนะคะมีอีกหนึ่งปัญหารอเราอยู่ค่ะเป็นปัญหาของคุณผู้หญิงนะคะที่เขียนเข้ามาปรึกษากันจากทางอีเมลค่ะเขียนเข้ามาเล่าว่าตอนนี้อายุ30ปีแล้วตั้งครรภ์ได้20สัปดาห์ค่ะประมาณ5เดือนนะคะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยในช่วงตั้งครรภ์เพราะว่าไม่กล้า
ครับ
ค่ะ
กลัวจะมีผลต่อเด็กและก็ตัวเองด้วยและแปลกค่ะคุณหมอตรงที่ว่าเวลานอนหลับบางคืนจะรู้สึกเหมือนถึงจุดสุดยอดเป็นประจำ
โอ้
อืม
น่าจะสนใจ
อยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรและเวลารู้สึกตัวทีไรก็จะตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็พยายามข่มมันเอาไว้ค่ะเพราะรู้สึกว่าท้องเกร็งไปหมดเลยแล้วก็มดลูกบีบตัวด้วยไม่ทราบว่าอาการแบบนี้การบีบรัดแบบนี้นะคะจะโดนเด็กหรือเปล่าช่วยคลายข้อสงสัยให้ด้วยนะคะคุณหมอ
โอ้
ค่ะ
น่าสนใจจังเลย
ค่ะ
นอนถึงจุดสุดยอดทุกคืน
นอนถึงจุดสุดยอดทุกคืนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดหรือ
เหรอฮะ
สำหรับคนตั้งครรภ์เหรอคะ
ผิดปกติ สำหรับคนตั้งครรภ์และคนทั่วไปด้วย
เหรอครับนอนอยู่ก็สามารถที่จะมีอารมณ์จนถึงจุดสุดยอดได้เลย
คนทั่วไปด้วย
ได้
โดยที่
โอ้โ
ค่ะ
ไม่ต้องมีเซ็ก
ห
ก็คือฝ่ายชายนี่มีฝันเปียกใช่ไหมคะ
ส์หรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ
ครับ
เชื่อว่าในตอนที่เรานอนหลับเนี่ย
ค่ะ
สมองบางส่วนไม่หลับไปด้วย
อืม
นะคะ
อืม
สมองบางส่วนสามารถมีปฏิกิริยาได้แต่ถ้าจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
บางคนตื่นมาแล้วจำไม่ได้
แล้วที่เป็นห่วงว่ามันมีการบีบรัดรู้สึกโอ้โหท้องเกร็งไปหมดมันจะโดนลูกน้อยในท้องหรือว่ามีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของลูกในท้องหรือเปล่า
ทีนี้ คุณลูกไหม ไปบี บหัวลูกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวลูกเครียด
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะก็เวลามดลูกบีบตัวเนี่ยนะคะจากการที่มีถึงจุดสุดยอดเนี่ยจะไม่บีบรุนแรงเนิ่นนานเกินไปอาจจะเช่น10วิ20วิไม่นานเป็น1นาทีอะไรประเภทนี้ซึ่งไม่มีผลอะไรเป็นการทำให้เด็ก
ค่ะ
active
ค่ะ
มีการเอ็กซ์ไซส์นะคะก็คือมีการบีบรัดตัวแต่ไม่ใช่มากเกินไปบีบรัดตัวที่มีปัญหาที่จะทำให้คลอดก่อนกำหนดคือนานเกิน30วินาทีขึ้นไปแล้ววันหนึ่งเกิน10ครั้ง
โอ้
นะคะทีนี้ถึงจุดสุดยอดอาจจะครั้ง2ครั้งซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะแต่ประเด็นอีกอันนึงที่น่าเป็นห่วงก็คือมีความเชื่อว่า
แล้ว
ค่ะ
เวลาท้องแล้ว มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้
นี่เป็นยังไงครับ
ซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ในความเป็นจริงก็คือหลังจากคลอดลูกแล้วเลิกลากันไปหลายคู่ทีเดียว
อ๋อเหรอครับ
ว้าว
เพราะฝ่ายชายไปมีกิ๊กมีอะไรตอนช่วงฝ่ายหญิงท้อง
อ๋อ
โอ้อันนี้น่าหนักใจค่ะเพราะว่าคุณพ่อคนไทยเลยล่ะค่ะหลายๆคนนะคะมีความเข้าใจผิดว่าไม่กล้ามีอะไรกับภรรยากลัวว่าลูกจะมีความรู้สึกตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะอันที่จริงก็คือถ้าคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่ได้มีข้อห้ามในการมีเพศสัมพันธ์สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตั้งแต่เริ่ม1เดือน
ครับ
ค่ะ
ถึง9เดือน
โอ
อุ้ย
ข้อ้ดีนะคะข้อดีคือ1สร้างความรักความผูกพัน
ค่ะ อันนี้แน่นอนค่ะ
นะประเด็นที่ 2ฝ่ายชายก็ป้องกันฝ่ายชายไป มีอะไรนอกบ้าน
ไม่นอกใจ
เพราะว่าคุณผู้ชายมีความต้องการอยู่แล้วค่ะ
นะคะแล้วไปติดโรคกลับมา ใช่ไปติดโรคกลับมานะคะประเด็นที่3งานวิจัยเลยค่ะเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอนะคะจนถึง9เดือนทำให้ไม่ตั้งครรภ์เกินกำหนด
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
พอถึงเวลา 9เดือนคลอดเลย
อืม
เห
นะคะ
ค่ะ
รอ
เพราะการตั้งครรภ์เกินกำหนดนี่ก็จะมีปัญหานะคะเด็กแก่สำลักน้ำคร่ำนะคะเด็กอาจจะเสียชีวิตในท้องได้หรือ
อืม
โอ
เสียชีวิตในก้ารคลอดได้ฉะนั้นเป็นข้อดีของการมีเพศสม่ำเสมอค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วมันมีอัตราความเสี่ยงต่อการเป็นแท้งลูกหรืออะไรมากขึ้นไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นประเด็นที่คุณพ่อจะสนใจมาก
ค่ะ
ทีนี้มีข้อห้ามค่ะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงที่ไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์ข้อที่ 1มีอาการแท้งคุกคาม
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือเดี๋ยวจะแท้งมีเลือดออกปวดท้องนะคะอันที่2ก็คือ ท้องก่อนๆเนี่ยแท้งติดต่อกันเลยแท้งมาแล้ว3ท้องท้องนี้เป็นท้อง
ค่ะ มีประวัติของการแท้ง
ระวังไม่ดี
ใช่เขาเรียกแท้งเป็นอาจินหรือแท้งเป็นนิจสินนะคะ
ค่ะ
อืมทำเป็นอาชีพเลยเนี่ยสองสามทาง
ก็คือ แท้งเป็นอาชีพนะคะคือ 3ท้องต่อกันอันนี้ท้อง4อันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเว้นการมีเพศสัมพันธ์นะคะประเด็นที่3ก็คือมีน้ำคร่ำรั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคือคุณผู้หญิงนั้นท้องแล้วมีน้ำคร่ำรั่วออกมาตรงนี้แพทย์ก็จะแนะนำว่าให้เว้นเพศสัมพันธ์ประเด็นที่4ฝ่ายชายนี่น่าเสี่ยงน่าแบบไม่น่ากลัวเช่นว่ากลัวจะติดเชื้อ
ค่ะ อืม
HIV
โอ
เช่นเที่ยวเป็นประจำ
้ ค่ะ
โอ้แล้วก็เดี๋ยวมีหูดหงอนไก่มีเชื้ออะไรเยอะแยะไปหมดอย่างนี้เว้นดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะเดี๋ยวจะมาติดลูกนะคะประเด็นที่5ก็คือว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วคุณแม่รู้สึกท้องแข็งแข็งไปเป็นวันเลยมีอาการปวดท้องรุนแรง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะไม่เหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์
เจ้าของคำถามก็สามารถมีอะไรได้กับสามีสุดที่รักเนี่ยนะคะได้อย่างปลอดภัยและแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าของคำถามทุกๆคำถามที่ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้นะคะจะได้รับของที่ระลึกจากชูรักชูรสเป็นเสื้อยืดสุดเท่ส่งตรงให้ถึงที่บ้านเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ความรักเนี่ยมันไม่จำกัดความอยู่แค่ความรักแบบคู่หนุ่มสาว อาจจะเป็นความรักระหว่างเพื่อนในกลุ่ม เรามีเพื่อนสักกลุ่มหนึ่งที่แบบว่ารักเราเข้าใจเราไปไหนกับเราได้ทุกที่เป็นที่ปรึกษาให้เราได้ตลอดเวลา หรือเรามีคุณพ่อคุณแม่ มีญาติพี่น้อง มีพี่น้องที่สนิทกันที่สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง พี่เก๋ว่าแค่นี้คุณก็มีความรักที่รุ่งแล้วนะ แล้วก็การงานที่เลิศเนี่ยอยู่ที่เราค่ะเก๋ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยงานอาจจะมี step หรือว่ามีลำดับมีขั้นของมันมากมายเชียวที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อวันนี้เราว่าสำเร็จแล้วมันก็ยังมีขั้นต่อไปมันไม่มีที่สุดของที่สุดเพราะฉะนั้นงานทำให้ดีที่สุดในวันนี้ทุกลมหายใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพี่เก๋ว่านั่นก็คืองานเลิศแล้วค่ะ